ปากทำไมอิ่มฟูเหมือนทั้งหมดกี่สีนะคะ
เรามี
หกสี
6 สีแล้วก็มีกลอสติกนะคะ เป็นลิปปานันชิตาที่ จะบอกว่าใครๆใช้ก็ติดใจรอบนี้นะคะ
แต่
ลิปสติกรอบนี้นะคะ สารสกัดหลักที่มีผสมอยู่ในลิปสติกก็จะเป็น ArganOil จากเยอรมัน ก็คือว่าทำไมทุกคนใช้ไปแล้วบอกว่าเฮ้ยผิวอะไรนะ ปากทำไมอิ่มฟูเหมือนเติมฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัว ArganOil เนี้ยค่ะเขาไปช่วยบำรุงให้ดูความสีนะคะ
จะ
ว่าแบบมันเนียนขนาดไหน
เนี่ยสีนี้สวยไฮโซพารากอนเอ็มควอเทียเลยค่ะแม่
ดูสิคะ สี
ใช่ค่ะ
03 ทุกสีคือขายดีมากเลยตกใจมากเลยค่ะ ดูสี
แม่โชว์สีไหนแล้ว
สี03ค่ะ อันนี้04นะคะ
ศูนย์สี่หวานหวานเลยค่ะ
ชนะ เลิศค่ะ สีที่ต้องมีค่ะ
เยี่ยวมาก